วันนี้เราจะมาทำเมนูนะคะ แกงอ่อมไก่นะคะ เราก็ได้ทำการตำพริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็หั่นตะไคร้นะคะตำเข้าด้วยกัน พริกจะใช้เป็นพริกสดแล้วก็พริกแห้งผสมกันความเผ็ดก็ตามชอบนะคะ โขลกให้ได้ที่แล้วก็นำมาผัดนะคะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ เหมือนเดิมเราจะใช้กับเตาไฟฟ้านะคะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้เลยนะคะทำได้ทุกเมนูนะคะ คั่วจนหอมนะคะ แล้วเราก็ทำการผัดหมูใส่รวมเข้าไปเลยนะคะ กับพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ เสียดายน้ำล้างครกใส่ไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ทำการเติมน้ำเข้าไปให้พอท่วมตามความเหมาะสมนะคะ ท่านใดชอบน้ำมากน้ำน้อยก็ใส่นะคะ
อ่าเราก็เติมน้ำไปให้พอนะคะ เสร็จแล้วรอเดือดเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่มะเขือนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราใส่นี้ไปเลยก็ได้นะคะ ใบมะกรูด บางท่านก็อาจจะผัดไปพร้อมกับที่เมื่อสักครู่นะคะ ได้เหมือนกันนะคะหอมๆเดี๋ยวรอเดือดแล้วเราก็จะใส่มะเขือนะคะ เดี๋ยวเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ มะเขือที่หั่นไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่นางรักนะคะ แมงลัก แล้วก็ผักขะแยงผักอีออม แล้วก็ต้นหอมนะคะ ตอนที่มันใกล้สุกเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะปรุงรสใส่ผงปรุงรสหรือเป็นผงชูรสก็ได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าทีหลังอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้เริ่มจะเดือดแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะใส่มะเขือนะคะ อ่า เดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่ อ่ะมะเขือนะคะ หั่นตามชอบเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็จะ ทำกับข้าวกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้แหละนะคะ ต้มผัดแกงทอดได้หมดเลย วันนี้ก็มาแกงอ่อมนะคะ ใส่ไปนะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ท่านใดอยากใส่ผงปรุงรสหรือผงชูรสก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่นะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ อัตราส่วนก็ตามใจชอบนะคะ ลองชิมดูเนาะ เผื่อบางท่านไม่อยากใส่เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอเดือดรอ มะเขือสุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปเด็ดผักนะคะ ก็จะมีอย่างที่บอกนะคะ มีผัก แมงลักนะคะ ผักขะแยงนะคะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ แมงลักอาจจะเฉานิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนนะคะ แต่ก็ใส่ได้เหมือนเดิม ทั้งแมงลักทั้งกระออมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงแม่ค้าเขาซื้อมานะคะ มันก็แบบเฉาบ้างอะไรบ้าง แต่ยังพอใส่ได้อยู่นะคะ โอ้ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะ ตอนนี้มะเขือก็สุกแล้วนะคะ ลองชิมรสชาติแล้วโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวบุหงาก็จะใส่นะคะ นี่หั่นรวมไปเลยเนาะ จะมีใบแมงลักนะคะ ต้นหอมแล้วก็ผักขะแยงนะคะ อาจจะดูสีเฉานิดนึงนะคะ อย่างที่บอกคืออากาศมันร้อนแต่ยังใช้ได้ปกตินะคะ นี่นะคะ ยังใช้ได้อยู่ปกตินะคะ อาจจะดูเฉาไปนิดนึงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มี ต้นหอมนะคะ ผักอีออมหรือผักขะแยงนะคะ แล้วก็ใบแมงลักเดี๋ยวเราใส่ไปเลย บางท่านมีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาว แต่สำหรับท่านใดไม่ชอบผักชีลาวแล้วก็ใส่ตามนี้นะคะ ผักที่มีก็ใช้ได้หมดเลย เดี๋ยวจะใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า เทลงไปเลยนะคะ นะคะ แล้วก็เราทำการนะคะ นี่นะคะทำการเอาทัพพีนะคะ ให้ผักมันจมนะคะ คนให้ผักจม ก็ใกล้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วนะคะ อือหือกลิ่นเตะจมูกมากนะคะ หอม อันนี้คือใกล้จะเอาลงแล้วนะคะ ใกล้จะปรุงลงแล้ว ก็คือเราใส่ผักหอมนะคะ หรือผักต่างๆที่เรามีผักชีลาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใส่ได้หมดเลยตามที่วัตถุดิบที่เรามี สุดท้ายเลยนะคะ เราใส่ข้าวคั่วลงไป ถามว่าทำไมเราถึงใส่ข้าวคั่วที่หลังเพื่อนเลยนะคะ บางท่านที่ทำกับข้าวเป็นอยู่แล้วจะทราบเนาะ ก็คือถ้าเราใส่แต่เนิ่นๆเลยมันจะอืดนะคะ ข้าวมันจะพองเกินไป นะคะ แต่ถ้าใส่แบบนี้คือมันก็จะแบบพอดีหอมแล้วก็ไม่พองนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวดับไฟแล้วก็เตรียมเสิร์ฟนะคะได้เลยอ่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำปุ่มนิดนึง ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการหมุนนะคะ ว่าเราจะเอาไฟแรงมากแรงน้อยหมุนตรงนี้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะการตั้งเวลานะคะ ว่าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้เฝ้าตลอดก็ตั้งเวลาไว้เอ๊ะห้านาทีสิบนาทีว่าไป วุกก็คือต้มนะคะ fry ก็คือผัดทอด ตัวนี้จะเป็นบาร์บีคิวนะคะบุหงายังไม่เคยลองนะคะ ก็คือเป็นการเอาตะแกรงมาตั้งแล้วก็ย่างได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของเมนู นะคะ นี่ก็คือชื่อผลิตภัณฑ์เขานะคะ ใช้ดีนะคะ ก็หลักร้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านใดกดได้โปรโมชั่นไหมนะคะ หรือว่ามี ส่วนลดอะไรหรือเปล่านะคะ ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้เยอะสูงสุด หกสิบห้า กิโลกรัมแต่บุหงาก็ไม่ได้เคยลองนะคะ แต่หมายความว่าเขามีความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีอันนี้ใช้มาเกือบเกือบสองปีแล้วนะคะกับ นะคะ ตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ก็ยังคงใช้ดีนะคะ ไม่ต้องก่อไฟให้ยุ่งยากนะคะ เปิดเครื่อง spark ปั๊บใช้ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับนักศึกษาหรือคนที่อยู่หอห้องพักนะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้ มาค่ะ มาทานด้วยกันแกงอ่อมหมู ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจก็กดในตะกร้าหรือไม่ก็ดูในคอมเมนต์เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ปิดแล้วก็ปิดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เปิดและปิดโอเคค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ